อ่ะไปดูกันต่อเลยดีกว่ากับน้องกั้งแล้วก็น้องเต้ค่ะ ก็เอามาให้ดูกันค่ะ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้เขาออกงานนะคะที่โอเคแฟมิลี่แต่ว่าเราเก็บของเมื่อวานเนี่ยของวันเสาร์ไว้ดูวันจันทร์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเรายังค้างเติ่งกันอยู่นะคะ ที่งานคอนเสิร์ตสาม Power Tree นั่นเองนะคะ ก็จะไปดูกั้งกับเต้เขาไปโชว์ค่ะ โชว์ยังไงไม่รู้ค่ะแฟนคลับนะคะข่วนเลือดอาบเลือดหยดแหมะแหมะแหมะเห็นแผลนิดเดียวนะคะ ของน้องกั้งเนี่ยเลือดไหลไม่หยุดค่ะ ส่วนเต้ค่ะ โดนตะปูตำนิ้วค่ะ นิ้วเขียวกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ไปดูสองหนุ่มเขาออกคอนเสิร์ตสัญจรครั้งแรกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปฟังค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาให้มาเชียร์เลยโดย
ครับ
โอ
เฉพาะแต่ปรากฏว่าเจอญาติเยอะมากเลย
้ใช่ เจอ
ใช่
มีมีพี่ๆศิลปินหลายคนมาครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของเราที่เราได้มา
ครับ
Power Team ของช่องสาม
ใช่ อ่า
รู้สึกดีใจมากครับ
พักเลยได้เจอพี่ๆนักแสดงด้วย
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
คนเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
ครั้งแรกรู้สึกไงบ้างคะ
ก็คือคนเยอะมากเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเป็น outdoor ใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็คือทุกคนที่มาคือเขาเขาชอบแล้วเขามา
ใช่ไปเอาดอ คือ สนามฟุตบอลเลยอ่ะเออ
โอ้สนามฟุตบอลแนวนั้นเลย แล้วก็
ครับ
เขามาด้วยความสุขแล้วก็แบบมาด้วยแบบว่าอยากสนุกร่วมกับเราครับผมใช่
อืม ใช่
ซึ่งก็เอาเพลงของแต่ละคนมาร้องเนาะ
ครับ ใช่ฮะ อย่างเต้ก็เอาเพลงด้วยมือของเธอครับ เป็นซิงเกิลแรกของเต้มาร้อง แล้วก็น้องกั้งก็เพลงจับ
ครับผมจับ
จับแล้วก็เรามีเพลงคู่กันด้วยอ่าก็สนุกสนานกันไปครับ
ครับผม
ก็เพราะว่าเพลงจับนี่แหละดูข้อมดูมือหน่อยดิคะจับ
จับแต่ว่าไม่ใช่ก้างคนเดียวเพราะก้างโดนจับใช่ไหมพี่เต้เลยด้วยมือของเธอด้วยเลย
นี่ไง
เออฮะเป็นไรอ่ะ
โดนอีกคนหนึ่งครับ
ก็
เหมือนกัน
โดนเหมือนกันครับ โดนเหมือนกับ โดนตะปูหน้าเวทีเออ
อ๋อพี่เต้โดนตะปูนะไปดี
โดนตะปูหน้าเวที
ครับผม
มันก็เหมือนกับอ่ามีเศษเศษมาเศษไม้เศษอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบเราตอนช่วงระหว่างที่เราลงไปจับมือกับแฟนๆอะไรเงี้ย ก็แบบตอนดึงขึ้นมาก็อาจจะโดนอะไร
เบาๆครับเหมือนแบบว่า
เบาๆนิดหน่อย
เรามาสนุกเราก็ต้องแบบว่ามีแบบว่าความมันสุดเหวี่ยงหน่อย
ใช่ มันไม่มันไม่รู้สึกเจ็บเลยนะเออ
ใช่ครับ
มันสนุก
ครับ
จะได้จำได้ว่ามาครั้งแรก
ครับ
ครับผมมาครั้งแรกก็ทำให้เราประทับใจนะฮะ
ฝากรอยแผลเอาไว้
แต่ว่าแฟนๆก็ร้องเพลงตามได้หมดเลย
<laughs> ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะรู้สึกไงคะที่แบบเออเพลงฮิต
ครับ คือเป็นครั้งแรกที่เราได้ออกมาออกมาแบบว่าร้องเพลงให้คนฟังได้เยอะขนาดเนี้ยฮะแล้วก็รู้สึกดีใจที่เขาร้องตามได้ทั้งเพลงของเราแล้วก็สนุกกับเราในทุกๆเพลงที่เรามาโชว์
ใช่ ใช่ครับ
เต้ก็
ครับก็สนุกสนานครับ สนุกสนานกับทุกคนแบบเราขอมือเขาก็ยกมือให้เรา เราขอให้เขาตบมือเขาก็ตบมือให้เราก็แบบ
เอ๊ะ
ทุกคน happy กับเรามากแล้วแบบสนุกสนานไปกับเราแล้วก็เออ
ครับผม
ค่ะ
โอเคสนุก
ครับ
พูดถึงบ้านคู่นี้หน่อย
มา
อะไรฮะ
งานจิ้นต้องมา
งานจิ้นต้องมา
ครับผม
งานจริงแต่ว่าไม่ว่าแอบ
เหงื่อฮะเหงื่อใช่ไหมพี่เต้ไม่มี
นี่ไง
ไม่อยาก
เหงื่อ
อ่ะ
ครับ
บ้านคู่งานจิ้นต้องมาอ่ะ
อ่ะ
ครับผมก็
เป็นไงคะบ้านคู่หลังนี้
อ่าบ้านคู่หลังนี้ก็ก็มีกิจกรรมด้วยเนาะเรื่อยๆครับผมแล้วก็แล้วก็พวกเราก็ออกงานด้วยกันบ่อยเพราะว่าเราก็ไปงานนู่นงานนี้ด้วยกันเยอะอะไรอย่างงี้ครับผมก็
ครับ ใช่
ฟินก็จิ้นกันไป
ใช่ก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอยมาเชียร์ดีกว่า
<laughs> ครับผม
มีชื่อบ้านคู่ไหมคะ
ก็มีอะไรเต้กั้งคิงดอมครับ
เต้กั้งคิงดอม
อะไรนะ
เต้กั้งคิงดอมฮะ
เป็น
ครับ
เขาบอกว่ามีเหตุผลด้วยนะเต้กั้งคิงดอม
เขาบอกมีเหตุผลทำไมฮะ
ครับผมเขาบอกว่าเขาบอกพี่เต้เป็นเหมือนว่าฮ่องเต้ใช่ไหมฮะก็เป็นเหมือนอาณาจักรใช่ไหมพอกั้งเป็นแบบกั้งวังซากุระก็เป็นเหมือนอาณาจักรอีกก็เลยมีคำว่า
อ่า อ่า อ๋อ
Kingdom ขึ้นมา
ครับ
สุดยอด
ชอบชอบความมโนกันนี่แหละ
ตามนั้น
ครับ
แต่พรุ่งนี้ไปสามคนเลยนี่
ใช่พรุ่งนี้สามคนครับมีน้องซีดีด้วยอีกคนหนึ่งครับ
ครับ ใช่ครับผม เป็นงานประมูลของครั้งแรกเพื่อเพื่ออ่าทำบุญด้วยกันนะครับผมแล้วก็แล้วก็มีงานแบบว่าเอสคาวาอี้
ใช่ใช่ ครับ
แกะได้กลับมาคาวาอี้
แฮ่ ครับ
ครับผมใช่ครับ
เชียร์เนาะสามคนเลย
ครับ
ได้ครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ พี่พี่กั้งแบบเจ็บป่วยของหายบ่อย
ครับผมก็ก็ดีขึ้นแล้วครับร่างกายนี้ไม่ค่อยสบายแล้วก็พักเยอะๆมันก็ดีขึ้นครับแล้วก็ได้มาสนุกเงี้ยก็แบบมีแรงด้วยใช่ครับ
พี่เต้ก็
ครับก็ตอนนี้ก็ แข็งสบายดีแล้วก็พยายามทำให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆฮะ
สบายดี ครับผม
เพื่อที่จะอ่า
เพื่อที่จะโชว์ซิกแพคครับ
ยัง เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปและงานอันใหญ่หลวงฮะใหญ่มาก
รายใหญ่จริงครับ
จะรอดูซิกแพคนะคะ
<laughs> อ่าครับ
มีไหมเนี่ย
ฮะ
โอ้เริ่มแน่นละ
ได้ยินเสียงไหมฮะป้อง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 เลยพุงล้วนๆ
โอ้แบบกล้ามผมไม่รอให้ชงเลย
<laughs> ไม่ต้องรอเล่นเอง
ครับผม
เดี๋ยวจะรอพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเชียร์เดี๋ยวได้เจอกันละมะ
ครับ
ได้เจอแน่นอน
มีพี่ยาย่าไปด้วยนะ
โอ
อ๋อ
้ พี่ยาย่า
กัสยา
พี่ณเดชน์ไม่มาใช่ไหม <laughs> เราเราจะได้ เราจะได้เราจะได้ทำตัวดีๆพี่เขาหล่อไงเดี๋ยวเราสู้ไม่ได้โอ้
ยังไงยังไง อ๋อ
กับมิกาเซ่ก็มานะ
จริงครับ
อุ้ย
แซวเล่น
<laughs> เจอกันได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็เป็นกำลังใจทั้งคู่ด้วยละกันนะคะ เพราะว่ากั้งก็มี ซิงเกิลจับก็เลยต้องยอมให้จับจะเต้นได้แล้วนะคะ รวมไปถึงนะคะ เต้ก็มีเพลงด้วยมือของเธอค่ะ